ถอดออกมา ไปเก็บในตู้
เออ
เออ
นี่เออ
เย้ แถมถุงไปด้วยอ้าว นี่เซ็ตอาบน้ำ
บิ๊กไอ ใส่ดีไหมเนี่ยบิ๊กไอเนี่ย
พวกอาบน้ำใช่ไหม ไม่มีตะกร้าแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
เขามีตะกร้าให้เหมือนเดิมไม่มี
เฮ้ย มาจากไหน
ฮะ
ไม่ใช่
นี่เหรอ
อุ้ยเท่อะชอบอะ
ไหนดูรูป
ไม่
ชอบอะ
ซองแคน
เออรูปเกาหลีมาก
เก็บไม้ซองแคน
เฮ้ยพี่เคดูดิ
โอ้ยเข้ม
โอ้แบบตัวใหญ่มากอะดู
อ้าวไม่ดีเหรอ
นี่คือรูปอะไรรูปที่เขาใช้วีเลยเหรอ
หรอ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยมันเหมือนจะด้ามวะ
มันเป็นไปไม่ได้พี่ว่า
เฮ้ย มันจะด้าม
แล้วนี่คืออะไรอ่ะพี่เคในถุงเนี้ย
เฮ้ยโกนได้เว้ยชิว
อ๋อชุดอาบน้ำ
ก็ชิวอ่ะ
เฮ้ยว่ายน้ำ
ชุดว่ายน้
ใครมีไส้ที่โกนหนวดมั้งอะพี่ตอนนี้มีปะ
สวัสดีกล้อง
ต้องใช้ของพี่ก้องด้วยได้ปะสามคน
สามคน
บนท้องฟ้าไม่
แต่สามที่โกนหนวด
ำไม่ก็เขียนแปะไว้ดิ
มี แล้วนะ
ได้ป่ะพี่ก้องรังเกียจปะ
รังเกียจ
ก้องไม่เกลียดปะ
เฮ้ยเรามีที่โกนสองอัน
เดี๋ยวมันมืดและความ
พี่ครับขอ
แต่ว่าเราใช้ไปแล้วสองอันแล้ว
สว่าง
เฮ้ยไม่เป็นไรได้
อาจจะมี
พี่
ก็เป็นพายุหรือลม
ไอ้พี่ก้องมาทั้งนั้น เอาครับผมครับ
แต่ใช้ไปแล้วนะ
สิ่งที่เคยเดินตาม
ไม่เป็นไร ปากพี่เหมือนปากผมอะนี่
หา มา นี้ ไหนอยู่แค่นี้เอง
บอมเบย์เราแบบมันเราแบบเหมือนกันอยู่ตรงอย่างหนึ่งนะเว้ย เราเหมือนกันอยู่อย่างนึง นั่นแหละ นั่นแหละ
กางเกงในใบหายไปไหนหมดวะ อ๋อ yeah
Yeah เออ
บ้า
Yeah
ติดกันหมดเลย
Yeah yeah
กู
เฮ้ย good good
นะตะกร้านู้นอ่ะไม่มีให้เราแล้วเหรอ เจ๊ที่แปลสูงมากเลย
ตราบใดที่เรานั้นไม่หยุดเรา ต้องลองดูโว้
Be my ever friend
เราเอาไว้ตรงกระถางต้นไม้ ในล็อกเกอร์เบียร์
เนี่ยกู crazy
คุณค่า
ถ้าหากวันนั้นไม่มีจริง
ทุกสิ่งที่เราทิ้งไป
มันจะคุ้มค่าไหมถ้าได้แลกมากับความเชื่อเรา
ถ้าหากวันนั้นไม่มองดู วันนี้คงไม่รู้
ว่าเราจะควรยืนอยู่ที่ใด
จะยืนอยู่
จะใช้ชีวิตอยู่กับความเสียดาย
ใช้ชีวิตไปกับความ ที่ไม่ได้ทำชีวิตคงหมดความ
ชีวิต หมดความหวัง
ถ้าเราไม่ทำ
เนี่ยมาร้องลูกทุ่งไม่ได้
หน้าเหมือนศพ
ไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มอง
ย้อนมา
ใครเชียร์กันไม่ทิ้ง
จะมุ่งไปให้ถึงดวงดาวที่ฝันไป